อ่าสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้ในการปรับรอบพัดลมของการ์ดจอกันนะครับผมอ่านะครับ โปรแกรมนี้นะครับใช้ได้เฉพาะ พี ซี เท่านั้นนะครับอ่าโน้ตบุ๊กหมดสิทธิ์ครับอ่าโน้ตบุ๊กใช้ไม่ได้นะครับ แต่โน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ได้ไหมนะครับ แต่ต้องเป็นของ Nvidia นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยใช้ได้กับการ์ดจอ Nvidia เท่านั้นนะครับนะครับอ่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ Overclock นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือของนัก Overclocking นะครับผมอ่านะครับ แต่ก็สามารถนะใช้ปรับรอบพัดลมได้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่มุมล่างนะครับผม ล่างขวานะครับ จะเห็นคำว่า show overclocking นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วตรงนี้นะครับตอบเย็นนะครับ ก็จะมีแถบด้านข้างเด้งขึ้นมาเนาะนะครับผมต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าห้ามไปปรับตรงนี้นะครับผม ห้ามเลยนะครับ เพราะอาจจะทำให้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับผม เพราะที่ผมบอกอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของนัก overclock นะครับ เนี่ยจะเห็นว่า Memory Clock Shader Clock Volt มีการปรับไฟลงไฟเลี้ยงเพิ่ม โอ้โห ยุ่งยากนะครับผม ก็แนะนำเลยครับอย่าไปปรับมันเลยนะครับตรงนี้นะครับครับผมก็ปรับรอบพัดลมกันนะครับผมจะเห็นช่องที่เขียนว่าแฟนนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Hardware Monitor แป๊บหนึ่งครับอ่าตอนนี้นะครับความเร็วของรอบพัดลมผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะลอง test กันดูดีกว่านะครับ เช็คถูกออกนะครับ ตรง auto set fan เนี่ยเช็คออกแล้วก็ลองเลื่อนปรับกันดูนะครับ ผมจะปรับเป็น หนึ่งร้อย เลยนะครับอ่านะครับพอจากนั้นเนี่ยกด set fan นะครับปึ๊บสังเกตนะครับ สามพัน สามพันสี่ร้อย รอบ โอ้โห เรียกได้ว่าเนี่ยอืมเคสผมสั่น <laughs> เคสอยู่ด้านข้างสั่นเลยนะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะครับผมใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ แต่ต้องเป็น พี ซี เท่านั้นนะครับผม โน้ตบุ๊กใช้ไม่ได้นะครับ ผมลองแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับลดลงมาเหมือนเดิมนะครับ อ่า สังเกต อ่า มันค่อยๆลดลงมานะครับ อ่า วิ่งปกติแล้วครับตอนนี้นะครับ เสียงด้านข้างก็เบาลงนะครับ <laughs> เคสไม่สั่น อืม นะครับ ก็ ลองโหลดมาใช้กันดูนะครับผม อืม ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็บอกกันด้วยนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบ อ่า คลิป สอน เอ้ยไม่ใช่สอนดิ แนะนำโปรแกรมที่ใช้ปรับรอบพัดลมนะครับผม เออ งั้นก็ ลองไปใช้กันดูนะครับ อ่า ได้ผลไม่ได้ผลก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ.